มื้อนี้เสนอ แกงอ่อมรวมมิตรเด้อพี่น้อง ใส่ขนอเข้าไป แล้วก็ใส่พริกเข้าไปจ้า แกงอ่อมรวมมิตร ให้น้ำเดือดๆนะคะ ตำพริกพอหยาบๆใส่กระเทียม แล้วก็ตำด้วยปลาร้าค่ะ สองช้อนพอนะคะ ตำด้วยน้ำปลานิดนึง แล้วเราก็จะใส่ข้าวคั่วเข้าไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยพระเอกค่ะ มีอะไรก็ใส่ มันจะมีเห็ดหูหนูนะคะ แล้วก็ฟักทองต้นหอมค่ะ แล้วเราก็ปล่อยให้เขาเดือดนะคะ ถ้าเขาเดือดสุกเราก็ตักโซยได้นะคะ รอให้เดือดก่อนค่ะ สักครู่สักครู่ จะเห็นตรงนี้นะคะ มันคือหอมหัวใหญ่นะคะ แต่เราจะเอาผักมาเพิ่มนะคะ คือผักกาดขาวค่ะ อืม เอามีดมาปาด ปาดผักเพิ่มนะคะ เราจะใส่ผักกาดขาวเพิ่มนะคะ แล้วก็คนนิดนึงนะคะ วันนี้เราจะแกงรวมมิตรค่ะ รอให้มันสุกก่อนนะคะ สักครู่สักครู่ อันนี้มันก็สุกแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วเราก็ตักไปกินนะคะ โอ้โห น่าอร่อยมากเลยค่ะ แกงผักรวมมิตร วันนี้เรามาเสนอเมนูแกงผักรวมมิตรแซ่บๆ น่าทานไหมคะ ทำง่ายด้วยค่ะ เห็นไหม เฮ้ย สวยมากเลย ขอให้ฟักทองสุกก็เป็นโอเคค่ะ ก็ไปกินได้เลยค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ รักนะ วันนี้ก็มาแค่นี้ค่ะ เมนูง่ายๆ